เช็คดูเลย ความเป็นเจ้าภาพในครัวของคุณอาจมีความเสี่ยงที่คุณไม่เคยคิดถึงเลยมาดูกันว่ามีของใช้ในครัวไหนๆที่ควรเลิกใช้เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวทั้งๆที่มักจะเห็นแก่ประหยัดเงิน และคิดว่าถูกจะดีแต่ความเสี่ยงต่อสุขภาพก็อยู่ทั้งนั้น ในยุคที่ผู้บริโภคมีทางเลือกมากมายในการเลือกซื้อสินค้าจากราคาถูกสุดๆ จนถึงของใช้ที่แพงหลายคนก็มักจะสรรหาสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด ซึ่งบางทีก็ให้ความสำคัญในเรื่องราคามาเป็นอันดับแรกแต่ถึงอย่างนั้น ก็ยังมีของใช้ในครัวบางอย่างที่ควรพิจารณาให้ดีก่อนเลือกซื้อเพราะอาจมีความเสี่ยงต่อสุขภาพของครอบครัว เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เว็บไซต์สหได้เผยรายการของใช้ในครัวราคาถูก 5 อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เลิกใช้เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวแม้ว่าจะซื้อง่ายสบายกระเป๋าก็ตามมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ควรเลิกใช้ เครื่องครัวซิลิโคน เครื่องครัวเคลือบสารกันติด Non-STICK เป็นที่นิยมมากขึ้นหลายคน จึงเลือกซื้อทัพพีซิลิโคน เพื่อไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนบนพื้นผิวของกระทะหรือหม้อแต่ไม่ใช่ว่าทัพพีซิลิโคนทุกชิ้นจะปลอดภัยนะ ผลิตภัณฑ์ราคาถูกมากมายอาจไม่ได้ทำจากซิลิโคนฟู้ดเกรดแต่ทำจากพลาสติกเคลือบสีที่ไม่ทนความร้อนเมื่อสัมผัสถูกน้ำมันเดือด หรือกระทะร้อนๆก็อาจละลายหรือผิดรูปได้ง่ายๆ แถมยังปล่อยสารพิษที่เป็นอันตรายต่อตับและระบบภูมิคุ้มกัน ดังนั้นหากเห็นทัพพีหรือช้อนที่ใช้เกิดฟองอากาศพลาสติกแตกตัวหรือมีกลิ่น ไม่ควรหยุดใช้งานทันที และเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหารมาจากแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอย่าเอาสุขภาพของคนในครอบครัวไปแลกกับการประหยัดเงินแค่ไม่กี่บาท แก้วน้ำสีสีหรือมีลวดลาย แก้วน้ำที่มีสีสันสวยๆอาจดูน่าดึงดูดแต่ส่วนมากสีเหล่านั้น เกิดจากการทาหรือเคลือบสีทับนัก สีราคาถูกเหล่านั้นมักจะมีสารตะกั่วหรือโลหะหนักต่างๆเมื่อสัมผัสถูกความร้อนหรือเครื่องดื่มที่มีกรดสารต่างๆอาจละลายลงน้ำได้การใช้งานในระยะยาวอาจทำให้มีโลหะหนักสะสมในร่างกายทำลายตับไตและระบบประสาท ด้วยเหตุนี้จะดีที่สุดหากเลือกใช้แก้วใสไม่มีลวดลายและเป็นแก้วทนความร้อนสูงแก้วโบโรซิลิเกตซึ่งมีความปลอดภัยกว่า มีดช้อนและส้อมที่ทำจากสแตนเลสคุณภาพต่ำ หลายคนอาจจะคิดว่าการใช้สแตนเลสนั้นมีความปลอดภัยแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่นะผลิตภัณฑ์มากมายที่มีสัญลักษณ์เป็นเลข304หรือ316นั้นแท้จริงใช้วัสดุที่ทำจากสแตนเลส201ซึ่งเป็นชนิดที่มีราคาถูกขึ้นสนิมได้ง่ายและสามารถปล่อยโลหะหนักออกมาได้ ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานจะมีสัญลักษณ์ที่ชัดเจนเสมอ แต่ของคุณภาพต่ำนั้นมักจะไม่มีการติดฉลากไม่ได้สัญลักษณ์ผ่านการตรวจสอบ และเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ง่ายเมื่อโดนเกลือหรือน้ำยาล้างจาน โลหะหนักจากสแตนเลสสามารถเข้าไปในอาหารจนเกิดการสะสมเมื่อเวลาผ่านไปและทำให้เกิดผลกระทบร้ายแรงต่อหัวใจตับและกระเพาะ ดังนั้นควรซื้อผลิตภัณฑ์จากซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าที่มีชื่อเสียงและอยู่ห่างจากของราคาถูกที่ไม่ทราบที่มา เขียงไม้เทียมมีการทาสีเคลือบเลียนแบบไม้ธรรมชาติ ตอนที่มีดตัดลงบนเขียงเหล่านี้ตัวเคลือบบนเขียงอาจจะหลุดออกอย่างง่ายดายจนทำให้สารต่างๆเช่นฟอร์มาลดีไฮด์เข้าสู่ร่างกายได้จนเกิดความเสียหายต่อตับและระบบทางเดินหายใจ ดังนั้นหากสังเกตว่ามีกลิ่นน้ำยาเคมีจากเขียงหรือเขียงเงาผิดปกติให้หยุดใช้ทันที และให้หันมาใช้เขียงไม้ที่ผ่านการรับรอง หรือทำจากพลาสติกฟู้ดเกรดจะดีกว่า จานชามเคลือบอีนาเมลคุณภาพต่ำ จานชามที่มีลวดลายสดใสมักใช้เทคนิคการเคลือบ ซึ่งมีการพิมพ์หรือทาสีบนภาชนะหลังการเผาสีพิมพ์ราคาถูกมักมีโลหะหนักที่อาจเป็นอันตรายเมื่อใช้ใส่ของร้อน หรืออาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรด สามารถแยกได้ง่ายๆ โดยการสัมผัสไปที่ลวดลาย หากรู้สึกหยาบหรือซีดจางง่าย นั่นคือชนิดเคลือบภายนอก ไม่ควรใช้สำหรับรับประทานอาหารอย่างเด็ดขาด ชนิดที่ปลอดภัยกว่าคือจานเคลือบภายในลวดลายจะอยู่ใต้ชั้นเคลือบโปร่งใส และเผาที่อุณหภูมิสูง วิธีนี้ช่วยล็อกสีทำให้ผลิตภัณฑ์คงทนสวยงามและปลอดภัยต่อสุขภาพ ขอบคุณข้อมูลจากสห.